สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราเอาเทคนิคดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับ คือจะเจอปัญหาคือพัดลม ที่กดได้บางปุ่มนะครับ บางปุ่มก็กดพัดลมไม่หมุนนะครับ สาเหตุก็คือ ตัวดันสวิตช์ สะพานไฟของเขาหักออกไปนะครับ จะเห็นเป็นสีดำๆนะครับ ส่วนอีกตัวจะไม่มีแล้วนะครับ คือจะกดสะพานไฟไม่ได้ ลักษณะนี้ครับ แต่ก็มีวิธีแก้ไขอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คือเราจะนำ cable tie ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ หรือว่าหนวดกุ้งนะครับ ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆ ลักษณะนี้นะครับ แต่เป็นคล้ายๆรูปสามเหลี่ยมแล้วก็มีช่องตรงกลางนะครับ แล้วใช้คีม หนีบเข้าไปนะครับ ในช่องว่างของสวิตช์ เพื่อดันตัวสะพานไฟให้ลงมานะครับ แทนตัวเดิมที่ว่าเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกตัวนั้นถ้าใช้นานๆไปแล้วก็จะกรอบนะครับ ก็ทำให้สะพานไฟไม่ทำงานนะครับ ไม่ไฟไม่เดิน ไปหามอเตอร์นะครับ ลักษณะนี้ครับผม ก็เป็นเทคนิคดีๆที่เอามาฝากพี่ๆเพื่อนๆกันนะครับ โดยการนำของที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ นำกลับมาใช้ใหม่ให้มีประโยชน์ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม